สวัสดีครับในเช้าวันที่ 15 มกราคม 2567 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 24 ถึงข้อ 25 พระคำได้กล่าวไว้ว่า เหตุว่าเราทั้งหลายรอดแม้นเป็นเพียงความหวังใจแต่ความหวังใจในสิ่งที่เราเห็นได้ หาเป็นความหวังใจไม่ ด้วยว่าใครเล่าจะ ยังหวังในสิ่งที่เขาเห็นแต่ถ้าเราทั้งหลายรอคอยหวังใจในสิ่งที่เรายังไม่เห็นเราจึงมีความเพียรรอคอยสิ่งนั้นเอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมาความหวังใจที่มาจากพระเจ้าเป็นความหวังใจที่เรายังมองไม่เห็นแต่เราเชื่อ ก่อน เชื่อแล้วก็ ทำตาม แล้วก็จะเกิดผลในทาง ของพระเจ้า ในผลในการที่เรา เชื่อและวางใจในพระเจ้านี้ โดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานความชอบธรรมและก็ความบริสุทธิ์และก็ความซื่อสัตย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผลในการกระทำ ที่เรา ปฏิบัติตาม พระวจนะคำของพระเจ้านี้จะเกิดผลอันดีมากมายและก็ เป็นพระพรไปยังคนอื่นอีกมากมายในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เราจะมองไปที่เบื้องบนเราจะมองไม่มองมาที่เบื้องล่างในการปฏิบัติ แล้วก็ทำตามพระวจนะคำของพระเจ้าทุกบททุกตอน แล้วล้วนแล้วที่ได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าพระเยซู ทรง ถูกตรึงที่กางเขนแล้วก็สิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้วก็ โดยพระคุณของพระเจ้าเราจึงได้รับความรอด และความชอบธรรม ที่มาจากพระเจ้าเราจะมาอธิษฐานพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายรอดโดยพระคุณของพระเจ้ารอดโดยการ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ วันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกยังมีความผิดบาปหลงเหลืออยู่ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างด้วย ทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้รับการอวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระ